Oh, oh, just a dream.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง Easy Team Live วันนี้เราอยู่กันในคลิปรีวิวตัวละครนะครับในเกม Dislyte เนาะ อ่าตัวละครตัวนี้นะครับ ชื่อน้องเมอริดิธนะครับ ก็เป็นตัวในกิจกรรมนะครับทำ quest กิจกรรมแล้วก็แลกมานะฮะ ตอนนี้ยังไม่เข้าตู้นะครับตัวนี้แต่หลังจากเนี้ยเขาจะเข้าตู้ทีหลังเนาะน้องเมอริดิธเนี่ยนะครับเป็นสายสนับสนุนแล้วก็เป็นธาตุสีเขียวนะครับ อ่าตัวละครตัวนี้สามารถทั้ง heal ได้ แล้วก็ buff ให้ได้ด้วยนะฮะเรามาดู skill กันเนาะ skill กัปตันนะครับเพิ่มพลังชีวิตให้พันธมิตรทุกคนนะครับใน miracle เสียงแล้วก็ miracle พิธีกรรมนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ skill โจมตีที่หนึ่งฮะ พิษเสียง
Dream.
ทำ damage ใส่ศัตรูหนึ่งตัวเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเนาะแล้วก็มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ติดพิษ เป็นสอง turn นะครับก็พิษนี่จะทำให้เสีย เอช พี สูงสุดนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ของตัวละครตัวนั้นนะครับของมอนตัวนั้นเนาะ
Dream.
ท่าที่สองนะครับ skill ทุก skill up เต็มแล้วเนาะ โล่เสียง ฟื้นคืน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดให้กับพันธมิตรหนึ่งคนนะครับแล้วก็มอบเพิ่มป้องกันและต้านทาน cri ให้พันธมิตรอันนี้คือคนเดียว คือ buff สองอันเนี้ยแล้วก็ฮิวเลือดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งตัวนะครับ skill นี้คือเอ่อใช้การตายได้หน่อยหนึ่งนะครับก็คือการตายเนี่ยการโดน cri การป้องกันแล้วก็เพิ่มเลือดขึ้นมาเนาะ skill ที่สามครับหัตถ์แห่งสกิลลา ลดพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูหนึ่งตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้สำคัญนะครับแล้วก็ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตของผู้ไล่ก็คือของน้องเมอริดิธนี่เนาะ แล้วก็จะคืนฟื้นพลัง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำได้เนาะ ให้กับพันธมิตรทุกคน และ อันนี้แยกก่อนพันธมิตรทุกคนเสร็จแล้วก็จะมอบเพิ่มความเร็วให้พันธมิตรทุกคนที่มีเลือดกว่าสูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ถ้าเลือดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่ได้ buff เพิ่มความเร็วนะครับ แต่ว่าจะได้ฮิวนะฮะในส่วนของการโจมตีเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเนี่ย มันจะดูแรงมาก แรงมากนะครับถ้าถ้าไปตีบอสอ่ะมันลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่โคตรแรงเลยนะครับคือหนึ่งในสามหลอดอะประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเขากักไว้ตรงนี้ครับไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตผู้ไล่ตรงนี้นะฮะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันตรงนี้ พลังชีวิตของน้องเมอริดิธตอนนี้นะครับอยู่ที่รวมแล้วนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน ประมาณ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม มันจะเหลืออยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ตีสูงสุด ไม่เกิน สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับต่อหนึ่งตัวไม่ว่าจะเป็นบอสหรือว่าเป็นบอสสุดท้ายเป็นอะไรก็ช่างนะครับแต่ถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน ก็จะตีได้สามร้อย นะฮะมันจะลดเลือดไปเลยสามร้อยเดี๋ยวลองไปลอง skill นี้กันนะครับอีกทีหนึ่ง และในส่วนของ relic เนาะ ที่ผมอยากแนะนำให้ใช้ก็ speed ก่อนนะครับ speed อันที่หนึ่งนะครับ speed ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หาพลังชีวิตนะครับ เพราะว่าท่าที่สามเขาตีตามเลือดเนาะ ตรงนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็พยายามหาแม่นยำด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเอ่อท่าหนึ่งอ่ะมันติดพิษ ติดพิษเนี่ยมันต่อเลือดได้ตลอด ถ้าแม่นยำได้ก็จะดีนะครับ แม่นยำกับเลือดไอ้ตัวเนี้ยเน้นนะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลือดออฟแรกนะครับ ออฟหลัก ตรงนี้ก็จะเป็นเลือดออฟหลักครับ ส่วนตรงเนี้ยใครจะเอาเป็นเลือดก็ได้ หรือจะเป็นแม่นยำก็ได้นะ ถ้าเอาไปลงบอสอ่ะ ช่วยช่วยเพื่อนลงบอสนะครับ ผมแนะนำให้เป็นแม่นยำ เพราะว่าเราหวังผลจาก skill หนึ่งที่เป็นพิษนะครับ เพราะว่าบอสมันจะตีลดยังไง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่เกินอยู่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย เนาะ ตอนนี้นะครับ ณ ตอนนี้นะ ถึงเราไปเพิ่มเลือดก็มาอาจจะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แต่ถ้าจากพิษอาจจะได้เยอะกว่านะครับ อันนี้ก็ลองไปบิ้วกันดูนะครับ ตรงเนี้ยเป็นเลือดหรือว่าเป็นแม่นยำก็ได้นะฮะ ถ้าแม่นยำก็โอกาสติดท่าหนึ่งเยอะขึ้นเนาะ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นความเร็วเนาะ โอเค เราไปทดลองใช้จริงๆกันเลย เอาละครับ เรามาลองดูกันที่ skill สามนะฮะ หัตถ์แห่งศิลา โจมตีหนึ่งตัวนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเลยนะครับ แล้วก็จะฮิวให้เพื่อนเนาะ แล้วก็เพิ่มความเร็ว ตอนนี้เลือดเต็มทุกคนเนาะ ก็จะได้เพิ่มความเร็วด้วย แล้วก็ฮิวด้วยนะครับ ตีตัวนี้นะ เดี๋ยวสี่สิบเจ็ดไอ้ตัวเนี้ย ท่าสามครับ ป้าบ อ่า แล้วลองดูผลกัน ก็ฮิวให้นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วได้ทุกตัวเนาะ เสร็จแล้วเรามาดูเลือดของศัตรูกัน นี่นะครับ ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆเลย skill นี้ถือว่ามันมันใช้ยากเลยนะครับ แต่ว่ามันก็หวังผลได้นะครับ ในการเอ่อลงหอลงดันนะน่าจะได้อยู่นะครับ ไอตีตัวลูกกระจอกนะครับ แต่ถ้าตีบอสตัวใหญ่ๆก็คงไม่เป็นผลเท่าไหร่ เพราะว่ามันกักด้วยเลือดเนาะของน้องเนาะ อ่า ท่าที่สองครับผม ก็ฟื้นคืน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮิว สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มอบสอง buff นี้นะ ก็มอบตัวนี้เนาะปึ๊บ นี่นะฮะ ได้สอง buff สอง turn ตัวน้องใช้ง่ายนะครับ จริงๆใช้ง่าย อ่า ต่อไปนะครับ ท่าที่หนึ่ง โจมตีแล้วมีโอกาสทำให้ศัตรูติดพิษนะ ปาบ ไม่ติดนะฮะ โดนต้านทานเนาะ ยิงจึ๊ก จึ๊ก อ่า จะได้ฮิวทันไหมเนี่ย โอเค ไม่ทันนะฮะ อ่า ยิงติดพิษอีกทีนึง แป๊บ ไม่ติดฮะ อ่า โอเค ท่าที่สามอีกทีนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งตัว ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ อ่า ตัวหลังนะ จะได้ชัดๆหน่อย ตัวนี้นะ ตัวนี้เลือดเช็คดูอีกที ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่าสาม ปึ๊บ แล้วก็ฮิวให้ด้วยเนาะ อ่า เรามาดูเลือดกัน เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป๊ะเลย นะฮะ skill นี้เนาะ โอเค เรามา auto ไปเลยนะฮะ ดูความฉลาดของบอทนะฮะ นะก็จะพยายามพยุงเพื่อนไว้นะครับแต่ว่าการฮิวของน้องอ่ะ มันจะฮิวได้ตัวเดียวแต่ท่าที่สามอ่ะฮิวได้ทุกตัวนะครับ แต่ก็จะอาจจะไม่เยอะ ถ้าเลือดศัตรูเยอะลดเยอะครับมันก็จะฮิวขึ้นมาเยอะท่าสามนะ ฉะนั้นอ่ะมันอ้างอิงด้วยเลือดศัตรูด้วยนะครับ เท่าที่ลองนะครับผมเอาไปตีลงบอสพวกโคนอสอ่ะไม่ค่อยประทับใจกับท่าที่สามนะครับแต่ว่าท่าที่หนึ่งอ่ะ มันทำให้ติดพิษได้นะครับก็ยังโอเค
Never underestimate the power of
อ่า skip ข้ามกันมาเลยเนาะ สรุปนะครับน้องเมอริดิธเนี่ยเอ่อเท่าที่ผมลองใช้ดูนะครับก็กลางๆนะฮะไปได้ทุกที่แต่ไม่สุดโต่งในทุกทางนะครับแต่ว่าผมว่าเหมาะกับมิราเคิลลูกบาศก์นะครับเพราะว่าตรงนั้นน่ะเราจะจัดทีมยื้อจะเหมาะนะครับในหอคอยก็พอได้นะครับแต่ถ้าในโครนอสนะครับหรือว่าพวกดันเก็บ rune น่ะผมว่าใช้ตัวอื่นจะดีกว่านะครับที่เป็นสุดโต่งกว่าอย่างเช่นพิษสุดไปเลยนะครับพิษสุด damage สุดหรือ heal ได้สุดนะครับซึ่งมีหลายตัวที่ดีกว่านี้นะครับแต่ว่าน้องอ่ะคือเหมือนไปได้ทุกที่แต่ไม่ดีทุกทางนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ผมว่าปั้นได้ปั้นใช้ได้นะครับถ้ายังไม่ได้ตัว heal ที่ heal แรงๆก็เอาน้องไปใช้ก่อนได้ถ้ายังไม่ได้ตัว buff speed ก็เอาไปน้องใช้ก่อนได้นะครับหรือถ้าไม่มีตัว damage ตัวพิษก็ใช้น้องได้โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ก่อนด้วยนะขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับผม